วันนี้ พาเพื่อนๆ มาดูแนวทางนะ การเปลี่ยนคอม สมมุติว่าท่อโลอยู่ด้านนี้นะครับ ท่อไฮอยู่ด้านนี้ นะครับ เห็นไหม บางเครื่อง ท่อโลกับ ท่อไฮจะอยู่ฝั่งเดียวกันไม่งงนะครับ เนี่ยแบบนี้ ท่อโลมาอยู่คู่กันแบบนี้ แต่คอมตัวนี้เห็นไหม คอมตัวนี้ที่เราจะเปลี่ยนใหม่เนาะ มันคนละรุ่นกันนะ เห็นไหม เนี่ย เพื่อนบางคนก็ งงไงสับสน ไม่รู้ว่า จะทำไงเนาะ เนี่ยถ้าท่อแบบนี้ ใช่ไหม ถูกไหมไม่รู้ว่าจะเติมน้ำยาฝั่งไหน นะให้เพื่อนๆเนี่ย แกะฝาออกมาก่อน แล้วก็เข้าระบบไฟให้เครื่องทำงานนะ ตอนนี้เปลี่ยนคอมเนาะ เห็นไหม เป็นแนวทางนะเพื่อนๆ เมื่อเอาฝานี้ออก อันนี้ทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่าเป็นแนวทาง แกะออกมาปุ๊บ ระบบไฟมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม ข้างในเนี่ย วิธีการต่อสายลายนิวตันเนาะเนี่ย เขาจะบอกวิธีไว้เลย ของกุนทรอันนี้ ของเก่าเขาเป็นฮิตาชิ นะ ฮิตาชิอ่ะเขาจะอยู่ฝั่งนี้เลย เขาจะแยกแบบเนี้ย ฮิตาชิด้าน low แล้วก็ high อีกฝั่งหนึ่งก็คือไว้เติมน้ำยา เราจะรู้ได้ไงใช่ไหม ที่เพื่อนๆถามมาว่าเราจะรู้ได้ไงฝั่งไหนฝั่ง เติมน้ำยาอย่างที่เคยสอนไปเนาะเมื่อคลิปที่แล้วนะ เราก็เข้าระบบไฟเลยนะครับสองเส้นแบบนี้นะเนี่ยแบบนี้ เข้า overload เส้นหนึ่ง นะ แล้วก็มาเข้า push start relay current relay ตัวนี้เส้นหนึ่ง เนี่ยเครื่องก็ทำงานแล้วนะครับ ก่อนที่จะ run เครื่องเราก็ถอดจุกนี้ออกก่อนเนี่ยถ้ามาจากโรงงานเนี่ยมีจุกแบบนี้นะอันนี้เป็นคอมใหม่นะ สายไฟก็คือเนี่ย ของฮิตาชิเนี่ยหัวมันจะอยู่ด้านล่างนะเราไม่ต้องสนใจนะ เราก็เข้านี่ เข้า overload ตัวหนึ่งแล้วก็รีเลย์ตัวหนึ่งแล้วก็ดู ไฟนี่ก็ได้ ไฟจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยลายไฟ นะ ไม่น่ายากเดี๋ยวมาสอน คลิปหน้าวิธีการไล่ไฟ ไล่วงจรไฟฟ้าเนี่ยอันนี้เอานี่แบบ เปลี่ยนคอมก่อนเนาะ แล้วก็เอาเข้าไปอย่างละเส้นเนี่ยแบบนี้ วิธีการต่อ นะแค่นี้ก็เครื่องก็ทำงานแล้ว หลังจากนั้นทำไงรู้ไหม อันนี้สาธิตให้ดูก่อนนะ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆ รันเครื่องดูเลย ถ้าเป็นท่ออัดก็ให้เข้าท่อเล็กนะ โอเคไหมไม่งงนะ ท่ออัด อย่างที่เคยสอนไปเป็นไงดันออก อันนี้พันไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำให้ ดีๆอีกทีเนาะใช้ท่อหดเอาแล้วก็เปลี่ยนแจ็คเอานะอันนี้สาธิตให้เพื่อนๆดูก่อน แบบนี้ นะ ข้อกุนทรบางรุ่นนะครับ สมมุติว่าท่อมันตรงกันใช่ไหมเดี๋ยวผมใส่สายก่อน ใส่แบบนี้ไปเลย โอโหลดนี่เขาจะมี2แจ็คไว้เผื่อไว้พ่วงเนาะเป็นจุดร่วมเนี่ยสองขาเนี่ยคือขาเดียวกันใส่ฝั่งไหนก็ได้นะเนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยมันจะมีเห็นไหมเห็นไหม ขามันต่อกันถึงกันนะ แล้วเสร็จปุ๊บอีกอันหนึ่งก็มานี่ อีกอันก็มาฝั่งนี้ เนี่ย อีกอันหนึ่งก็ต่อแบบนี้นะเนี่ย ต่ออย่างละตัวนะเนี่ยแบบนี้เสียบเข้าไปเลย เห็นไหมแค่นี้คอมก็รันแล้วนะ แต่เดี๋ยวมันจะมีฝาครอบเข้าไปอย่างเงี้ย เพื่อยึดน็อต นะอันนี้ทำให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เนี่ยเวลา น็อตมันก็จะใส่อย่างนี้นะ ไม่น่ายากนะเพื่อนๆลองไปใส่กันดูลองไปเปลี่ยนกันดู เนี่ยแบบนี้แล้วก็ล็อก น็อตข้างล่างแบบนี้เห็นไหม มีตัวผู้ตัวเมียแค่นี้เอง เทคนิคก็คือหาอะไรมาลองให้สูงๆก็ได้ครับ เพื่อทำงานสะดวกเนาะขันเข้าไปทั้ง4มุมนะ หลังจากนั้นก็ ก่อนที่จะเสียบปลั๊กเนี่ยให้เพื่อนๆถอดออกก่อนเลย เห็นไหมมันจะอัด เห็นไหม พอระบบไฟอยู่ฝั่งนี้เราก็ต้องเอาไฟมาเป็นหลักนะแต่ท่อเนี่ยเพื่อนเพื่อนจะได้ไม่งงฝั่งนี้ให้สังเกตว่าท่อโลเนี่ย มันจะวิ่งตาม ไดเออร์นะขอโทษ เห็นไหมมันจะอยู่ฝั่งเดียวกับไดเออร์เพราะเป็นฝั่งเย็นฝั่งนี้จะเป็นฝั่งเย็น มันจะคู่กันให้สังเกตอย่างนี้นะไม่งงนะ ฝั่งร้อนก็จะวิ่ง ก็จะมีท่อฝังอยู่ในตู้เพื่อระบายความร้อนนะ เป็นแผงอะ่ะ แต่อันนี้เขาย้าย ไปอยู่ด้านในเนาะ เพื่อไม่ให้ตู้เป็นเหงื่อนะครับ เวลาเรารันปุ๊บเนี่ยสมมติว่าด้านนี้
Oh no!
ดันออก แสดงว่าตัวเนี้ย ต้องอยู่กับท่อเล็ก เป็นด้านอั
Yeah!
ดน้ำยาขึ้นไปฟูดวิ่งไปตามตู้น่ะนะ แล้วมาลงที่ไดเออร์ก็จะเป็นตัวกรองน้ำยา วิ่งผ่าน cap tube เข้าไป ก็ไปฉีดเป็นไอเย็นขึ้นไปบนช่องฟิต แล้วก็กลับ นี่คือท่อกลับดูดกลับ นะครับไม่งงนะครับ เราวิเคราะห์ให้ตรงนะครับ และเวลาที่เราจะเติมน้ำยา เราได้ท่ออัดปุ๊บสองท่อนี้ ที่เพื่อนๆมาถามมาว่า งงว่า เราจะเติมน้ำยาฝั่งไหนนะครับ ในเราเอาตามความเป็นจริงเนาะเวลาท่อโลอยู่ตรงนี้แล้วเราก็เติมน้ำยาฝั่งนี้เลยนี่ เพราะมันเป็นโลทั้งคู่ตัวเนี้ย นี่เติมนี่น้ำยากลับ หรือว่าสมมุติว่าถ้าท่อโลอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมก็เข้าฝั่งนี้ฝั่งน้ำยาก็เติมฝั่งนี้ ไม่รวมกับท่ออัดนะท่ออัดนี้จะเป็นท่อเล็กๆคือเวลารันคอมปุ๊บ จะมีแรงดัน มือเราอุดแบบนี้ไม่อยู่ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะไม่งงนะ ในกรณีที่ท่อโล บางเครื่องนะครับเขาจะวางไว้อยู่คู่กันเลย ท่อนี้ก็เป็นท่อน้ำยาโอเคไหมเติมน้ำยา โอเคไหม เพียงแต่ว่าก่อนที่จะ ทำการเปลี่ยนทุกครั้ง นะครับถ้าไม่ใช่สเปคเดิม นะอันนี้เทียบแรงม้าเอานะครับอันนี้เป็น 1/5 นะ น้ำยา 1/4A นะ ของเก่าเขาเป็นฮิตาชิ เทียบแล้วได้ 1/5 นะขนาด เท่ากันนะครับ กำลังวัตต์ของมอเตอร์ตัวนี้ก็130 วัตต์นะครับ ของเก่ามัน135 ครับ ของฮิตาชิถึง 40 ก็ตัวนี้ใกล้เคียงสุด 1/5 ถ้าต่ำกว่านี้ไปมันจะไม่เย็นนะเพื่อนๆ เย็นเหมือนกันจะเย็นช้า เย็นช้าก็หมายความว่าคอมต้องเดินนาน ทำให้ เกิดการเย็นช้านั่นเองนะครับ ก็ต่อไปในอนาคตคอมก็จะ ชำรุดได้เร็วเสียได้เร็วเพราะว่าเดินนานกว่าจะตัดเนาะโอเค เข้าใจนะครับ แต่ลูกนี้เขาเป็นแบบนี้นะ
ง่ายเราลองรันเครื่องดูนะ ว่าท่อไหนดันเนาะ ที่เหลือ2ท่อที่เหลือเนี่ยเพราะมันมีแค่3ท่อ ถ้าท่อไหนดันใช่ไหม ที่เหลือ2ท่อ เนี่ยผมจะทำให้ดูนะ เสียบปลั๊กเลย ลองเสียบปลั๊กเลยนะตัวนี้ ระเบิดตูม <laughs> ไม่น่า เห็นไหมครับเครื่องทำงานแล้ว นี่ ตัวนี้นะครับดันเห็นไหมให้เพื่อนๆเช็คแบบนี้ก่อนเลยเนี่ยถ้าท่อไหนดันให้เอาท่อเล็กเนี่ย ท่อเนี้ยจะส่งขึ้นไป แล้วก็วิ่งกลับ งั้นท่อนี้
เกิน 10 นาทีแล้วนะครับ
ก็จะอยู่แบบนี้นะเนี่ย
เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อให้ใหม่นะครับผม
เป็นท่อโลแบบนี้เห็นไหมตรง พอดีเติมน้ำยาก็ตรงนี้
โอเคครับ
โอเคไหมเพื่อนๆ ไม่งงนะ ให้